กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีราชาผู้ปรารถนาจะเห็นสีสันทั้งมวลในโลก เขาจึงได้วาดรูปเหมือนของตนขึ้นมาและฝากวิญญาณไว้ในรูป นับแต่นั้นเขาก็กลายเป็นราชาอมตะ หากชีวิตไม่สิ้นแล้วก็ต้องได้พบเห็นสีสันทั้งหมดเป็นแน่ เมื่อคิดได้ดังนั้น เขาจึงออกผจญภัยไปทั่วโลก ใช้ชีวิตที่มีเวลาเหลือเฟือในทุกรูปแบบ ตั้งแต่สูงสุดถึงต่ำสุด แต่มิอาจเติมเต็มความต้องการได้ จนกระทั่งเขาได้พบกับความรัก หญิงสาวที่เข้าใจและมีความรักให้แก่เขาอย่างลึกซึ้ง เธอยอมรับเขาแม้จะรู้เรื่องความอมตะของเขาก็ตาม ชายคนนั้นถึงได้รู้ว่า ความรักนี่เอง คือศูนย์รวมสีสันทั้งมวลบนโลก ช่วงเวลาแห่งความสุขแสนบริบูรณ์ เมื่อรักนั้นเติมเต็มชีวิตเขา ทว่า เมื่อความตายพรากเธอไปจากเขา สีสันทั้งมวลพลันหม่นหมอง แม้โศกสันแทบมรณะแต่ราชามิอาจตายได้ และเขาก็ได้พบกับสีสันทั้งมวลในวินาทีนั้นเอง จะสุขหรือทุกข์ จะรักหรือชัง สีสันทั้งหลายที่ผ่านพบมา ทว่าเมื่อผสมมันลงในจานสีที่เรียกว่าชีวิตแล้ว มันจะปนเปกันจนกลายเป็นสีดำ สีแห่งความตายอันสงบนิ่ง แท้จริงแล้วสีสันทั้งมวลนั้นรวมอยู่ในความตายนี่เอง เกิดมาแล้วต้องตาย เมื่อคิดได้เช่นนั้น ราชาจึงเผารูปของตนทิ้ง แต่หาไม่ได้ตระหนักว่า ภายในสีดำมิได้มีสีขาวผสมอยู่ สีขาวนั้นอาจทำให้สีดำกลายเป็นสีเทาได้ ฉะนั้นสีดำจึงไม่ใช่จุดรวมของสีทั้งมวลบนโลกใบนี้ แต่นั่นก็คือจุดจบของราชาอมตะ